มันเอามัน กำปุกเด้อ
ตอนนี้พี่หนูลงกลมกราบหนึ่งครั้งนะครับระฆังยกที่หนึ่งเกิดขึ้น
เหนื่อยไหมล่ะนั่งร้อนปู
<laughs> นี่หลวงปู่สวงท่านเข้ามาแล้วนะฮะ เริ่มเข้าได้สักพักแล้ว ให้ ท่านผู้ชมจับอาการเองว่าเข้าตอนไหนนะฮะ อาจารย์สาโรจน์ก็ไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ อาจารย์สาโรจน์เพิ่งจะรู้ตัวตอนส่งเชือกให้
แล้ว
ได้ เริ่มตึงหงิด ยังฮะศิษย์ยังไม่มากราบอาจารย์ยังเหมือนตะตรงอยู่
แต่ตรงอะ
ยังสังเกตการข้างโคนมะพร้าวอยู่ <laughs> ยังไหว้ครูอยู่มุมนั้นอยู่ <laughs> เพราะทำตัวไม่ถูกไม่คิดว่าจะมีวันนี้ <laughs> ตอนนี้อาจารย์สาโรจน์ <laughs> ตอนนี้งงทำอะไรไม่ถูก <laughs> นี่เนี่ยอาจารย์สาโรจน์เตรียมรับแขก แต่ผมบอกว่าอาจารย์สาโรจน์จะได้ปีนขึ้นมะพร้าวไปมะพร้าว <laughs> นี่ เป็นกี่ระยะกี่ปีที่หลวงปู่ได้กลับมาเยือน20 ปี
โอ้ยโอ้ยโลกโลก
20 ปีนะฮะหลวงปู่ได้กลับมาเยือนตรงนี้นะฮะ21 ปีนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ต้องจดจำนะเวลาเท่าไหร่อาจารย์ พี่วินัยเวลาเท่าไหร่
วันนี้นะ เวลาบ่าย 2:05
เอา หลวงปู่ไปเอาผ้าตรงไหนของผมนี่
นี่แหละพ่อผมตรงนี้แหละ
ทางอยู่ตรงนี้
ผมตรงนี้นะ
พ่อผมอาจารย์สาโรจน์แหละ
โอ้
2:15ใช่ไหม
2:15 5
อ๋อทั้งนั้นเข้าตอน2 โมงตรง
เข้าไม่ได้สีแล้ววันนี้
เข้าไม่ได้สีวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปกราบไอ้ขอขมาท่านก่อนนะฮะถ่ายภาพแล้วไม่เคยได้กราบขอขมา ថតវីដេអូเอาក៏បាននិយាយពាក្យស្ដីបច្ចនាឲ្យវារៀនលេងសើចឲ្យវាមានចិត្តជាតិក៏បានជាពាក្យណាវាបានជាណែដូចជាថានេះក៏សុំទោសសុំស្មាល្អបាន
ร้านขออนุญาตปูถ่ายภาพ
ណែគោរពល្អហើយមានថាអ្នកនេះទេដែលពាក្យវានិយាយវាត្រូវថាឲ្យវាស្រួលវាអុយក៏ត្រូវតែទៅតាមនេះបាទ <laughs> ยิ้ม
ปูยิง
จ้อง
ทำอะไรรู้นะจะบอกให้
รู้นะรู้นะทำอะไร ตาพิเศษเห็นนะ
นี่
ทางนั้นก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางยังไม่จบนะแต่ตอนนั้น หลวงปู่รินแบรนด์นะฮะให้ แบรนด์ให้เจ้าที่เจ้าทาง นี่ดินครั้งที่3ดินครั้งที่4วางไว้5ดิน5 ครั้งนะฮะทางนู้น ทางนี้จะ เป็น
มาเด้อมวยนี่น้ำมันยอมเด้อ
เข้าใจแล้ววะ
เดี๋ยวหนูจะไม่มีค่าน้ำมันแล้วหรอ
ใช่
อาจารย์สาโรจน์บอกว่าถ้าไม่ได้เลขวันนี้ไม่ยอมแล้วเนี่ยพี่หนูไม่มีค่าน้ำมันแล้วเลย หลวงปู่ยิ้มนะฮะ กินแบนครั้งที่หนึ่ง กินแบนครั้งที่สอง กินแบนครั้งที่สาม
เนี่ยตำนานหลวงปู่นั่งบนไม้กระดานหนึ่งแผ่น
กินแบนครั้งที่สี่
อ๋อ
หมดนานนี่ ที่ตรงนี้นะฮะ
ห่มผ้า ตามสูตรเดิม
สร้างมากี่ปี
เท่านี้
ใช่
5 ปีแล้ว
5 ปีนะฮะเพื่อรอวันนี้นะฮะ ทำมา5 ปีเพื่อรอวันนี้
รอเนี่ยสำเร็จแล้ว
<laughs> หยิบ M100 พี่หนูนึกว่าจะให้พี่หนูนะหยิบM100แล้ว
ซุปหายโอ้โห
หยิบM100เทไปในขวดเบรน ถวายนั่นนางกวัก
นางปาก หลวงปู่ท้องเนี่ยวันที่7
เตรียมเงินแล้วเนี่ย
วันที่17เนี่ย
เรียกเงิน
เตรียมเงิน
เรียกเงิน
นี่ครับหลวงปู่สวงมาเยี่ยม
ครับ
กระท่อมอะไรนะอาจารย์
ต้องวัดใจ
กระท่อมวัดใหญ่
วัดใจ
ของอาจารย์สาโรจน์นะฮะ ที่บ้านกระเพอโรอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เทน้ำใส่แก้วนะฮะ เทM100ใส่น้ำ3 แก้ว ยากระพริบตา วลีเด็ดของอาจารย์สาโรจน์ อาจารย์สาโรจน์รักษาระยะห่างตอนนี้ก็8 เมตรนะฮะ
เพื่อความ แต่ไม่เป็นไรหรอกโควิด-19 มันออกไปแล้ว
ดูนะฮะ หลวงปู่ ผมนี่ขนาดร้อนต้องถอดเสื้อแต่หลวงปู่ห่มผ้าห่มนะ
แต่ผมผิงไฟเนี่ยผมอยู่ไกลไฟเนี่ย
นี่นะฮะ นี่ พิจารณาดูนะฮะ นี่ท่านมา ครั้งแรกในรอบ21 ปีนะครับ นี่มา เข้าระสิงร่างแล้วก็นั่งมอง นะ ดูต่อไปนะท่านจะทำอะไรต่อไป ท่านผู้ชมช่องนี้ก็ดูเอาตีเลขเอาเองนะ ผมไม่สามารถบอกเลขได้เป็นเหมือนช่องอื่นเขา แล้วหลวงปู่นี่โอ้โหท่านสุดยอดครับ ปริศนาเทวดาตียาก แต่มาแน่นอน มองอาจารย์สาโรจน์เดินอาจารย์สาโรจน์ยังตีกันเชียงออกไปทางขวา อ้อมไปหลัง อ๋อมาแล้ว
หนู
ครับ
ถวายเสียมนี้หลวงปู่หน่อยไป
เอา
อ๋อนี่ฮะ
เข้าหัวใคร
อ๋อเอาถวายเสียมแล้ว
อะไร
ตอนนี้ก็ประมาณว่า
หลวงปู่
เสียมนี้ใน
อาจารย์สาโรจน์
เนี่ย
ตำนานถวาย
ได้ นี่เป็นเสียมของหลวงปู่ใช่ไหม
เสียมในตำนาน
เสียมในตำนาน
ใหญ่
ใหญ่ อันนี้ถ้าเป็นนักรบก็มอบทวนนะฮะ นะครับนี่เป็นเสียมหลวงปู่นะฮะ โอ้โหยาวด้ามยาวครับ เสียมนี่ยาวร่วม2 เมตร ท่านจะขี่เสียมแล้วครับ นี่
นี
นั่งทับเสียม่
พี่หนู
นั่ง
แน่เลย
แน่เลย
ทับเสียมแล้ว
แน่เลย
อ้าว
คืออะไร คืออะไร
แต่ตายแล้วเนาะ
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้อีกครับอาจารย์สาโรจน์นะ
เดี๋ยวหลวงปู่จะให้พี่หนูขุดหลุมแล้วครับสักครู่นะครับ
คอยดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปไม่มีอะไรที่จะ คาดการได้ครับ ถ้าแม่มดขี่ไม้กวาด แต่อาจารย์ของเราขี่เสียม นะ นี่ฮะ
สงสัยงานเนี่ยอาจารย์ใหญ่แล้วโดนแน่คุณหลุม
สังเกตดูงู
เล็ง ไปแล้วลงเล็งแล้วปู่เล็งแล้ว
งูแต่ละตัวดีใจนะฮะที่อาจารย์สาโรจน์มาเอ้ยที่หลวงปู่สวงมาก็ต้องอาจารย์สาโรจน์
เล็งแล้ว
นี่ฮะ เนี่ยยังอาจารย์สาโรจน์ก็ยังไหว้ครูอยู่ที่ต้นโคนต้นมะพร้าวอยู่นะฮะตอนนี้
เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
เล็งแล้วฮะ ตอนท่านส่งสายตาไปแล้ว อาจารย์สาโรจน์เมื่อต้นหลวงปู่สวงท่านอยู่มีชีวิตก็จะ รักษาระยะนี้แหละครับนั่งจดระยะไกลมาใกล้ไม่ได้เดี๋ยว หลวงปู่สวงเอาสมุดเผาทิ้ง
ได้ร่างทรงหลวงปู่แล้ว
มาพอดี
นี่ ยายนะฮะ
ทางนู้นอ๋อ
มีอาจารย์สาโรจน์นะครับ นี่ครับได้กราบหลวงปู่นะฮะ ในรอบ21 ปีเพิ่งได้เจอกันครับนะ
ละลูกบ่ ยำยอมบ้านบ่ วันหนักไว้นุก เอาไว้นุกนะ
<laughs> โอ้เพิ่งรู้ฉายาใช่จริง
พูด
นี่ ปีอาจารย์สาโรจน์ว่าจำหนูได้ไหมมีหนูเมียควายตู้
นั่นเรียกว่ามา
เรียกแล้วเรียกควายตู้มาแล้วเรียกควายตู้มาแล้วเขาดูควายตู้นะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ฮะ มาแล้วครับ
มาแต่ส้มปรัก
<laughs> นะฮะ นี่ครับอยากกระพริบตาอาจารย์สารุต กล่าวนะฮะนี่ถึงเวลาแล้วฮะ
ส้มปรักเด้อเรา
ตรงล่างข้างไปล่างตรงหน้าตะยาก
ตอนนี้ฮะอันนี้นาทีประวัติศาสตร์นะฮะ โอ้ใส่เม็ดด้วย <laughs> ตีหัวปาก2 3กี่ครั้งพี่หนู6 ครั้ง นี่กลายเป็นคันเคาะ นะฮะเคาะ <laughs> CPU
อย่าเคลื่อนนะเราต้องไปเคลื่อนนะ คนมาเลยก็อายุ60บ้านเราที่60ตีหัว6 ครั้ง
อ๋อตีหัว6 ครั้ง
ตาย
6
ตายแล้วตาย
อาจารย์วันนี้ผมโดนมาเยอะเลยวันนี้ยัง
แล้ว
โอ้ เจ้าเสียมตี อาจารย์สารโรจน์ยกมือไหว้ ต่อยแล้วเอาไม่ให้ตีเพื่อจะคิดหวยออกแล้ว
พูดบ้างพูดบ้างไม่พูด รู้อยู่ในใจ
พูดมาเดี๋ยวหลง
ไม่เลย
เดี๋ยวหลงทาง
ไม่ให้พูดบ้างเหรอ
อาจารย์ สารโรจน์หลบไปแล้ว หลังจากถวายบังคม พระอาจารย์แล้วนะฮะ หนีแล้วตอนนี้ จะโดนดำเสียม
เลขนี้ไม่น่าออกนะ
อ้าว
นะฮะ
หัวเราะเลย
นะฮะ
ใจได้เราได้ใจได้เลยนี่นะ
เอาแล้ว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 ครับ เอาเสียม ยังไงจะทำไงวะ มองอาจารย์สารโรจน์อยู่นะยัง นี่ฮะ21 ปี ได้หวนกลับมาเจอกันนะฮะ เอาละครับเอาละครับงานนี้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เราชีตรา
โอ้ขุดตรงนี้ อ้าวนี่ ให้ขุดตรงนี้นะฮะ ปกติจะใช้คนอื่นขุดนะฮะมีวันนี้เจอเองแล้วฮะ ตาเต็งก็ไม่อยู่ด้วยตาเต็งไม่ยอมโต๊ดไม่ได้มา งานนี้ขุดเองนะฮะ ใช้ตัวแสดงแทน stand-in ไม่ได้ นั่งไหว้ครูตัวนี้ขุดตรงนี้แหละ นะฮะเป็นคนบอกว่าจะได้ขุดจริงๆโอ้ใส่แมสด้วยเดี๋ยว แม่ดูฮะนี่ ใส่แมสนะฮะ
ขี้มันเหรอ
ขุดไม่ไหวจ้ะ
ขี้มัน
ขุดไม่ได้หลวงพ่อแข็ง
มีได้
ให้ขุดต่อ ไม่มีของแม่ อาจารย์สารสมีแต่สั่งคนอื่นนะครับงานนี้โดนสั่งมั่งครับ วันนี้
ทำไมไกลแล้ว
วันนี้วันที่7 มกราคม 2564วันครูนะฮะวันนี้ แล้วครับ อ๋อเอารองเท้าออก รองเท้าเบอร์อะไรเอาไปไหนเอาไปเผาไหม เอาไปแล้วครับรองเท้า เอารองเท้าไปไหนครับคอยดู เอารองเท้าไปไหน เอารองเท้าข้างหนึ่งมาถือไว้นี่ รองเท้าข้างหนึ่ง พี่หนูรองเท้าเบอร์อะไรไปดูข้างที่เหลือที่พี่หนู
ไปดูอาจารย์ทันหมดแล้ว
นู่นดูนู่นข้างหนึ่งอะดูที่นู่นเอา
จับตาดูดีๆนะครับ
รองเท้าเบอร์ 10 นะ เอามาข้างหนึ่งนะฮะ
ใครที่ได้มารับชมก็แนะนำเพื่อนหรือญาติสนิทมิตรสหายต่อด้วยนะครับ
ตาย
อย่าลืมกดติดตาม